สวัสดีครับผม SS-Tong Channel วันนี้ผมได้สั่งของมานะครับ อยากรู้ไหมครับเป็นอะไรครับ มาดูกันเลย ดูซิ ไฟหน้านะครับ เปิดมาในกล่องก็มีคู่มือ นี่คือพระเอกของเราครับ สองแผงก็จะมีประมาณนี้ ไฟก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราเข้ามาเจอกันครับตอนใส่ ตอนนี้เราก็มาที่รถแล้วนะครับ ให้เราถอดหน้ากากมา ก็ถอดนี้ออก ป่ะ เดี๋ยวเราไปทำกัน พอถอดเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าถอดนี้ออก เอาหลอดไฟออกมาเลย เราก็ต้องขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อ ให้เราตัดต่อสายไฟออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ตัดออกไปเลยครับ แล้วก็อันนี้ ของหลอดไฟก็จะมีสีประมาณนี้ ให้เราตัดเหมือนกันครับ แล้วก็มาต่อครับ ในอุปกรณ์ของไฟในถุงอุปกรณ์ของไฟก็มี ประมาณนี้ เราใช้สปริงอย่างเดียวครับ อันนี้ไม่ใช้ เรามาดูตอนต่อเสร็จกันเลยนะครับ สายที่ต่อก็ประมาณนี้ครับ สีตรงกันเลยนะครับ ขาวจ้ำขาวครับ เขียวจ้ำเขียว น้ำเงินจ้ำน้ำเงินครับ ไฟออกมาก็ประมาณนี้ เรามาดูกันเลย สักครู่ครับ ประมาณนี้เลยครับ ก็จบกันไปเพียงเท่านี้ครับ ตอนนี้ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ